บอกให้เพิ่นอธิษฐานดีๆ ตั้งใจอธิษฐาน การสร้างพระพุทธรูปหรือการสร้างอิหยังก็ตาม ที่เป็นอุทิศกะเจดีย์ มีในคำสอนของพระพุทธเจ้าเบิดละโอภาเฮ็ดซุมสี่ซุมห้า อุทิศกะเจดีย์การสร้างพระพุทธรูปก็ดี การเฮ็ดเจดีย์ก็ดี การ ปลูกต้นโพธิ์อิหยังก็ดี นี่เพิ่นบัญญัติไว้ เป็นการสร้างพระพุทธเจ้า มันสิเบิด เคราะห์เบิดกรรมได้อีหลี บ่แม่นธรรมดา คันตั้งใจอธิษฐานบ่แม่นเฮ็ดลวกๆเฮ็ดด้วยความเต็มใจจริงใจ โชคชะตาชีวิตมันสิเปลี่ยน บ่แม่นว่ามันล้างบ่ได้เด้กรรม บ่ว่ากรรมบ่ว่าวิบากบ่ว่าอุปสรรค ความเลวร้ายที่สั่งสมมามันสิถูกล้างไปเบิด ถ้ามันล้างบ่ได้คนมันก็เป็นพระอรหันต์บ่ได้มันก็สิมารับแต่กรรมแต่กรรมอยู่นี่มันบ่ล้าง พระพุทธเจ้ากล่าวไว้อยู่ในมงคลสูตรอัตตะสัมมาปณิธิจาเอตมังคลมุตตมัง การตั้งตนไว้โดยชอบ มันสิล้างทุกสิ่งทุกอย่าง องคุลิมาลนี่เลียดย่อยดาบสดๆอยู่ก็เป็นพระอรหันต์ได้เพราะว่าการตั้งตนได้โดยชอบนี่แหละ การสร้างพระพุทธรูปขึ้นมา นั่นคือการเปลี่ยนจิตเปลี่ยนใจเฮาเปลี่ยนความเห็นเปลี่ยนทิฏฐิเจ้าของ จากที่เคยลุ่มหลง จากที่เคยบ่มีพระพุทธเจ้าอยู่ในหัวจิตหัวใจ เดือดร้อนมาดิ้นรนหาตั้งแต่กิเลสตัณหา บัดนี้มีพระพุทธเจ้า สร้างพระพุทธเจ้าขึ้นมาในจิตในใจเฮา เอาบ่ซั่นก็ลุ่มหลงอยู่คือเก่าบัดนี้คันเฮาได้สร้างเฮาอธิษฐานจิตดีๆมันก็สิเป็น ที่ยึดเหนี่ยวของเฮา เพราะตั้งแต่สัญญาความจำเฮาทิฏฐิความจำเฮาต่างๆเนี่ย มันถูกกวาดล้างไปบัดนี้มันตั้งขึ้นมาใหม่กับการสร้างของเฮาเนี่ย บัดนี้ชีวิตเฮามันก็สิดำเนินไปด้วยความดี มีแต่สิ่งดีๆเข้ามา ทุกคนเป็นจังซั่นเบิดพระองค์นี้ล่ะเป็นผู้มาก่อนน่ะ มันเกิดขึ้นกับเจ้าของนั่นแหละจึงเอามาเว้าทุกสิ่งทุกอย่าง เจ้าของพิสูจน์มาแล้ว แต่ละอย่างที่หยิบยื่นออกมาสู่ชุมชนสู่สังคมสาธารณะ บ่แม่นว่าเฮ็ดซุ่มสี่ซุ่มห้า ทดลองกับเจ้าของมาแล้วตั้งแต่ก่อนนี่เป็นคนดื้อ ก่อกรรมทำเวรมาหลายบ่เคยสมาทานตนขึ้นกับความดีจักเที่ยแต่ละเช้าแต่ละสวยเอาแต่ทิฏฐิมานะอันจมปักของเจ้าของอัน เลวทรามของเจ้าของนั่นล่ะเป็นที่ตั้ง พอแต่มาสมาทานตนมือเข้าบวชนั่น ล่ะ ออกจากโบสถ์มาตั้งตนเลยว่าตั้งแต่มือที่ออกโบสถ์มาเมื่อนั้น สิย่างอยู่ทางของความดี ตั้งใจบำเพ็ญเพียรภาวนามีพระพุทธเจ้าในจิตในใจเดินตามคำสอนของพระพุทธเจ้า บ่เฮ็ดแนวอื่น ก็ตั้งตนมาแต่มื้อนั้น ชีวิตก็ถึงผ่านมาผ่านมาแม้อุปสรรคสิร้ายแรงปานใดก็ตาม บ่เคยเสียมันอีกแล้วเสียตั้งแต่พระพุทธเจ้า เสียตั้งแต่คำสอนเพิ่นเดินตามทางเพิ่น วันนี้จึงว่าเป็นโอกาสดีการสร้างพระพุทธรูปมันสร้างองค์ใหญ่ สร้างสิ่งใหญ่ๆมันสิเป็น นิมิตหมายเพิ่นเอิ้นเป็นสัญญาความจำเป็นทิฏฐิอันใหม่เพิ่นเอิ้นว่าสัมมาทิฏฐิ เชื่อว่าบาปมีบุญมีนรกมีสวรรค์มีเชื่อว่าพระพุทธเจ้ามี นั่นแหละเป็นความเชื่อจังซั่นมันสินำทางเฮาไปเอง เดี๋ยวนี้ของเฮาแต่ละคนมันทิฏฐิมานะ ทิฏฐิความเชื่อของเฮาเนี่ยมันยังกระสับกระส่ายอยู่มันยังสับสนผ้ามั่ว บัดทีนี้พอแต่เฮาได้มาสร้างพระพุทธรูปเนี่ย มันจะมีจุดยึดเหนี่ยวอย่างหน่อยมันก็สิคิดว่าอย่างหน่อยมื้อนึงกูก็เคยได้ทำความดีได้เคยฝากชื่อฝาก นามไว้ในพุทธศาสนาโตนั่นล่ะมันจะเป็นบุญกุศลที่ เป็นความซุ่มความเย็นอยู่ในจิตเฮาแล้วลึกบัดใดมันก็ซุ่มก็เย็นบัดนั้น ชีวิตมันก็สิได้ก้าวเปลี่ยนโชคชะตาใหม่ โชคชะตาของแต่ละคนบางคนก็ยังถูๆไถๆอยู่ บัดทีนี้เฮามาเปลี่ยนโชคชะตาเฮาใหม่ก็คือเปลี่ยนทิฏฐิความเห็นเฮาใหม่นั่นล่ะ เฮาบ่เคยสร้างอิหยังที่มันเป็น กุศลขึ้นมาอย่างกุศลที่มันใหญ่ขึ้นมา ก็สิให้จิตให้ใจนี่มีเครื่องระลึกในคุณงามความดีเฮาบ่เคยสร้างจักเที่ย พอตั้งแต่วิบากกรรมอิหยังเข้ามาแน่นั่น เฮาก็ไหลไปตาม กิเลสตัณหาเลยไปนำความย้านความอยากทันทีเลย เฮาบ่เคยระลึกบัดทีนี้พอแต่เฮาได้สร้างแล้วแม่นเฮาสิระลึกบ่ระลึกมันสิผุดขึ้นมาเองคันเป็นสิ่งใหญ่ๆอ่ะ มันสิผุดขึ้นมาในจิตในใจเฮาเลย มันสิเป็นสมบัติของเฮาไปจนฮอดภพหน้าชาติหน้าเลยกันผู้บ่ทันแล้วกิเลสอ่ะ มันสิขึ้นมาเองคันเฮาได้สร้างอันใหญ่ๆนะ แม้นเฮามีชีวิตอยู่ก็ตาม เวลามันตกทุกข์ได้ยากสิ่งนี้ล่ะสิผุดขึ้นมานำทางเฮาแสงสว่างนำทางเฮาคันเฮาเคยสร้างเคยทำไว้ แต่ว่าคันแม่นสร้างใหญ่ปานใดคันจิตใจเฮาบ่น้อมนำทำตามมีแต่เฮ็ดตามบ้านตามเมืองเขาเจ้าไปซื่อๆก็บ่มีประโยชน์ ก็ได้เล็กๆน้อยๆแต่คันผู้ใดเฮ็ดด้วยความเต็มใจ ศรัทธาอย่างลงมั่นอีหลีว่าพระพุทธเจ้ามีสร้างนี่กูสร้างพระพุทธเจ้า ผู้อื่นเขาสิเว้าจังได๋ก็สร้าง ซุมนั้นมัน เว้ามันบ่ได้ผ่านมากับเจ้าของพระองค์นี้ผ่านมากับเจ้าของ จึงผ่านนำผ้าสร้าง หาทิฏฐิความที่ตั้งของจิตของใจฐานของจิตของใจนี่แหละพยายามทุกมื้อทุกมื้อบ่แม่นหยัง เดี๋ยวนี้ทุกคนบ่มีที่ตั้งของจิตของใจ พออีหยังที่บ่ดีเข้ามาเฮาเข้าไปเกาะตัวนั้นทันทีเพราะว่าเฮาบ่มีจุดยึด เฮ็ดเที่ยหนึ่งเที่ยสองขึ้นมาก็เป็นฐานมั่นคงของจิตของใจกันล่ะพระพุทธเจ้าก็เชื่อพระพุทธเจ้าซั่นล่ะ บ่แม่นบังคับให้เชื่อบ่แม่นบังคับเจ้าของคุมเจ้าของให้เชื่อแต่เฮาบ่เคยสร้างขึ้นมาอยู่ในจิตในใจมันก็เลยบ่มีแนวเกาะแนวยึด คันสร้างพระพุทธรูปสร้างเจดีย์สร้างอิหยังขึ้นมาแล้วเนี่ย มันผัดมีเข้ามาในจิตในใจเฮาเอง แต่เฮาสิระลึกถึงบ่ระลึกถึงก็ตามฮอดเวลาใดเวลาหนึ่งปั๊บมันขึ้นมาเองทันทีโดยเฉพาะเวลาใกล้ตาย เวลาใกล้ตายมากกันได้เฮ็ดไว้แล้วมันอุ่นใจคือจังคนสิเดินทางนั่นล่ะ มันมีเงินเต็มท้องเต็มท่านั่น จนถึงว่ากันสิเนี่ยเดินทางไกลหาทิ้งบ้างไงนะ หลวงปู่วันใจก็กล่าวไว้ คันเฮาได้สร้างไว้แล้วเฮาเป็นที่อุ่นใจของเฮาอยู่นั่นล่ะอย่างน้อยเที่ยนึงเที่ยนึงมันสิระลึกเห็นเลยบัดนี้ ใช้ชีวิตอยู่นี่มันสิผุดขึ้นมาเลยตกทุกข์ได้ยากมากน่ะ ทุกเที่ยเฮาไผมันหลีกเลี่ยงบ่ได้ดอก คันตกทุกข์ได้ยากมามันนบหาแนวสิ่งศักดิ์สิทธิ์โลด นบหาเจ้าป่าเจ้าเขาหุ่นย่ำเขาป่าย่ำขึ้นภูกับเจ้าภูเจ้าผาลงน้ำกับเจ้าน้ำเจ้าท่ามันระลึกไปจังซั่น มันมีตั้งแต่ไปหาเอาหนาแต่มันบ่เคยสร้างไว้ แต่พอจะเคยสร้างไว้พระพุทธเจ้าเฮ็ดมาเบิดแล้วสอนมาเบิดทุกพระคาถาพระพุทธเจ้าเว้าไว้เบิดเลย สิเฮ็ดหยังมากเพิ่นก็เอเตนะสัจจาวัชเชนะโหตุเมชยมังคลัง ด้วยความกุศลคุณงามความดีที่เราเคยสร้างมาตั้งแต่อดีตนั้น จงเป็นพลปัจจัยให้เรามีมงคลชัยเกิดขึ้นในจิตในใจด้วยเถิดทุกเที่ยที่เพิ่นเฮ็ดบุญกุศลทุกเที่ยที่เพิ่นผจญกับ <coughs> วิบากตัณหาเพิ่นก็น้อมเอาบุญกุศลที่เพิ่นเคยเฮ็ดมานั่นล่ะ สวดยามใดก็ได้ <coughs> เพิ่นถึงเอิ้นว่ามงคลจักรวาล มงคลจักรวาลใหญ่พุ้นน่ะ ภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะ สัพพธัมมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะสัทธาโสถีภวันตุเตสวดทุกมื้อเด่น สวดเพื่อให้เฮาระลึกถึงคุณงามความดีที่เจ้าของ สร้างมานั่นล่ะ ก็จะสร้างมาแล้วกับเทวดาทั้งหลายจงรักษาท่านด้วยอำนาจแห่งพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ขอความสวัสดีมงคลจงมีแด่ท่านด้วยเถิด คันเฮาบ่เคยเฮ็ดบ่เคยสร้างนี่มันน้อมขึ้นมาจังไดมันก็น้อมบ่ได้ละจกกระเป๋านี่เงินบ่มีในถุงบ่เคยเก็บไว้จกให้ตายจกจนถุงขาดเลย บ่พอคันบ่มาเฮ็ดจังซี่ คันเฮ็ดขึ้นมาแล้วมันขึ้นมาเอง พระพุทธเจ้าก็ถึงบอกเวลา บอกผู้ใดก็ให้เทวดารักษานะ ให้คุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์รักษานะ บอกให้เฮาระลึกได้น่ะบ่แม่นเพิ่นเอาให้เฮาได้ บ่แม่นเพิ่นอวยพรให้เฮาจังซั่นบ่แม่นเด้เพิ่นให้เฮาระลึกเอาปุเพกตาปุญญาตาเอตัมมังคลมุตตมังผู้ที่มีบุญมาก่อนนั่น ถึงจะดำเนินชีวิตด้วยมงคลน่ะความงามหรือความราบรื่น สวัสดีมงคล บุญมาก่อนมันหมายความว่าจังไดบุญมาก่อนก็มาเฮ็ดจังซี่แล้ว มื้ออื่นผ่านไปมื้อนี้เฮาได้เฮ็ดไว้นั่นเฮาก็เป็นหนุนจิตหนุนใจมันนี่ขึ้นมาเองครับที่เนี่ย มันนี่ขึ้นมาแบบใดบ่รู้แต่มันมีมาอยู่แล้ว มันนี่ปกปักรักษาเป็นเทวดาคือคุณงามความดีนั่นล่ะขึ้นมารักสมรักษาเฮาเองนะ จตุรพิธพรชัยสี่ประการเกิดจากผู้ที่กระทำมาจังซี่เบิดนั่นล่ะความมีอายุความมีวรรณะสุขาภละขันบ่เฮ็ดไว้จังซี่เดือดร้อนไปเบิด เงินทองหลายเงินทองน้อยเดือดร้อนพอๆกัน คันบ่มีธรรมประจำจิตประจำใจเฮาก็ต้องสร้างขึ้นมาจังซี่ อุทิศกายเจดีย์ สร้างเจดีย์สร้างเครื่องบูชาเนี่ย <coughs> ให้กับพระพุทธเจ้าเนี่ย บ่แม่นมาเอาแต่ปฏิบัติอย่างเดียว <coughs> คนนี่มันบ่ทันนอบน้อมนี่มันปฏิบัติบ่ทันได้ดอกผู้ใดวางใดก็สร้างกินข้าวนี่ยำบ่ทันแหลกอื่นนี่มีแต่เป็นโทษ เพราะฉะนั้นต้องเฮ็ดให้มันแหลกให้มันละเอียดซะก่อนจิตให้มันเกิดศรัทธาขึ้นมาซะก่อน ไอ้มีฐานที่ตั้งของจิตของใจเพิ่นเอิ้นว่าสมาธิ สมาธิบ่แม่นไปนั่งนิ่งๆหลับตาอันนั้นบ่แม่นสมาธิ ฐานของจิตของใจที่ตั้งมั่นอยู่กับพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์พุทธานุสติธัมมานุสติสังฆานุสตินี่เฮาถึงสร้างเครื่องระลึกสร้างนิมิตขึ้นมา บูชาพระพุทธเจ้าสักการะบูชาอุทิศบูชา สร้างเครื่องบูชาอุทิศให้พระพุทธเจ้าเพิ่นเอิ้นว่าถวายโตนี่ล่ะพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิ ขอเอาพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นที่พึ่ง คันมาสิมาว่าแต่ปากซื่อๆนั่นมันบ่ลงจิตลงใจ ความเว้าแล้วก็หาย มันบ่คือนิมิต พุทธังนิมิตตังธัมมังนิมิตตังสังฆังนิมิตตัง เอาพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์หาเครื่องเป็นนิมิตเจ้าของมันชะล้างไปเลยเพราะว่าชีวิตของมนุษย์เนี่ยคันมันบ่ทันตายเนี่ย มันสามารถเปลี่ยนแปลงให้เจ้าของเป็นจังไดก็ได้ เพิ่นเอิ้นว่าเปลี่ยนโชคชะตาเจ้าของมันเปลี่ยนได้จังซี่แล้ว ตั้งแต่ครูบาอาจารย์ จังปู่ฤาษีลิงดำเพิ่นก็บอกไว้คันจะเบิดเคราะห์เบิดโศกให้สร้างพระพุทธรูปองค์ใหญ่ๆเพิ่นบอก บ่แม่นสร้างเอาพระพุทธรูป สร้างเอานิมิตในจิตในใจสร้างเอาฐานของจิตของใจเจ้าของที่สิดำเนินจากมื้อนั้นเป็นต้นไปจนฮอดมื้อตายจนฮอดความภพความชาติคันบ่ตั้งหลักตั้งฐานจังซี่มันไปบ่ได้ดอกคนมัน สิ แล่นเลยสิขวมน้ำได้มันก็ต้องตั้งหลักซะก่อนตั้งท่าซะก่อน นักมวยคือกันมันก็ต้องตั้งท่าตั้งการ์ดซะก่อน เฮ็ดอิหยังก็ตามละมันต้องตั้งหลักตั้งฐานเพิ่นจึงเอิ้นว่าสัมมาทิฏฐิเป็นประธาน มีทิฏฐิที่ตั้งอันถูกต้อง ถูกต้องนี่ก็คือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นั่นล่ะ เขาถึงพระรัตนตรัยคันบ่มาเฮ็ดจังซี่บ่มีทาง แม่นไปปฏิบัติกับปฏิบัติบ่ได้ สิว่างได้ก็ตามว่าสร้างพระพุทธรูปมาสร้างโน่นสร้างนี่ ทำไมไม่ปฏิบัติทำไมไม่เอาปัญญาคันบ่มีจังซี่บ่มีนิมิตหมายสิเฮ็ดบ่ได้โดยเด็ดขาด ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย ต้องยำให้มันแหลกให้มันอ่อนซะก่อนกินข้าว มันค่อยสิเป็น ประโยชน์ขึ้นมากับเจ้าของนั่นล่ะ ผู้ที่มันตกทุกข์ได้ยากมันเปลี่ยนวิถีชีวิตเลย เปลี่ยนวิถีชีวิตใหม่ ผู้ที่ตกทุกข์ได้ยากผู้ที่เจริญแล้วก็สิเจริญยิ่งขึ้นไป ในตัวใน <coughs> พุทธประวัติก็มีมาเบิดทุกสิ่งทุกอย่างนั่นล่ะ องคุลิมาลเนี่ยพ่อถึงจะระลึกเอาฮอดพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งก็วางดาบลงได้ก็กลายเป็นพระอรหันต์เลยสิมาสร้างหยังกับทุกข์น้อยๆเล็กๆน้อยๆของเฮาซุมื้อนี้มันกวดบาดเดียวฟงร่องฟงร่องตัวขอให้เฮาตั้งจิตตั้งใจให้ดี มันตั้งจิตตั้งใจบ่ดีเฮ็ดลวกๆไปซื่อๆก็ได้ซ้ำลวกๆนั่นล่ะ ระลึกได้พอจับๆใบๆลูบคลำย้อนล่ะ มันบ่แม่นสิมาเอามาเป็นสมบัติของจิตของใจได้ เพราะฉะนั้นให้ตั้งใจ งานแต่ละอย่างแต่ละอย่างให้มีความเต็มใจภาคภูมิใจที่จะเฮ็ดอย่างหน่อยเฮาก็ได้ต่ออายุศาสนาให้ส่งทอดให้คนรุ่นหลังเกิดมาเขาสิได้มาเห็นคุณงามความดี เกิดมาได้มาเห็นสิ่งดีๆสิ่งที่เป็นมงคลที่เฮาได้สร้างไว้คันว่าอาศัยความคิดจังซี่ผู้ที่กระทำจังซี่เขาสิอาศัยไส นั่นล่ะกัมมะโยนิกัมมะพันธุกัมมะทายาโทกรรมที่เฮาเฮ็ดดีจะไปเนี่ย มันสิส่งทอดเป็นพันธุกรรมเป็นให้ทายาทเฮาลูกหลานเฮาเกิดได้ง่ายมากก็สิได้เห็นสิ่งดีๆอย่างหน่อยมันก็สิได้หยุดได้พักแล้วก็ก้มลงกราบพระพุทธเจ้าจิตใจก็สิอ่อนโยนนั่นล่ะเฮาสร้างสมบัติสร้างมรดกให้เขาที่เขาสิได้นำไปใช้ชีวิตในภายภาคหน้าไปกับคุณงามความดีก็บ่ซั่นเฮาก็สิมายัดตั้งแต่เซเว่นอีเลฟเว่นยัดตั้งแต่ตลาดคลองถมให้ลูกให้หลานอยู่นี่แล้ว มันก็เป็นไปกับความอยากความอยากได้ดิ้นรน นี่ล่ะถึงว่าเฮ็ดมันบ่แม่นธรรมดาเฮ็ดมันดีดีที่สุดนั่นล่ะเป็นพาเฮ็ดพาทำนะให้พากันพิจารณาเอา